ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร จากครอบครัวชาวจีนอพยพที่ยากจน สู่นักลงทุนหุ้นสาย VI มูลค่าหลายพันล้าน และนี่คือ Lucid Trader สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งในวงการตลาดหุ้นของไทย ซึ่งเป็นคนแรกๆเลยนะคะ ที่นำแนวคิดการลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือ Value Investing มาเผยแพร่ในประเทศไทย นั่นก็คือ ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร นักลงทุนที่ไม่เพียงแค่ทำเงินได้หลายพันล้านบาท แต่ยังเป็นที่ปรึกษาที่สำคัญในวงการการลงทุน และผู้เผยแพร่แนวคิดการลงทุนที่มีหลักการ มาร่วมเดินทางผ่านประสบการณ์ชีวิตของเขา ตั้งแต่เด็กยากจนจากครอบครัวอพยพชาวจีน จนกลายเป็นนักลงทุนระดับหลายพันล้าน ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร เกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในครอบครัวชาวจีนอพยพที่ยากจน พ่อแม่ของเขาทำงานในอาชีพก่อสร้าง ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงงานอย่างหนัก โดยเขานะคะเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และสิ่งนี้กลับกลายเป็นการฝึกฝนที่สำคัญในชีวิตของเขา ทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าความประหยัดนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่เขาต้องฝึกฝนเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นในอนาคต ด้วยความยากจนในครอบครัวของดรนิเวศน์นะคะ ทำให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่าทรัพย์สินที่มีค่าและสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการศึกษา เพราะการศึกษาคือกุญแจสำคัญที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ ดรนิเวศน์นะคะ มีความสามารถทางด้านการเรียนที่โดดเด่น เขาสอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งในสมัยนั้นการเรียนวิศวกรรมศาสตร์ถือเป็นเส้นทางที่มั่นคงสำหรับการทำงานในภาคอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตในประเทศไทย หลังจากเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี เขาได้เริ่มทำงานในโรงงานน้ำตาลที่ต่างจังหวัด ซึ่งทำให้เขานะคะสามารถเก็บออมเงินได้มากขึ้น จากการที่บริษัทจัดหาที่พักและอาหารให้ แม้ว่าจะมีงานดีๆและเงินเดือนที่มั่นคงรออยู่แล้ว แต่สิ่งที่ดรนิเวศน์ไม่เคยหยุดคือการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง เขาจึงตัดสินใจใช้เงินบางส่วนที่เก็บได้เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก โดยเฉพาะการศึกษาต่อในสาขาการเงินที่ University of Mississippi ประเทศสหรัฐอเมริกา ในระหว่างที่เรียนที่สหรัฐอเมริกานะคะ เขามีทุนการศึกษาและทำงานเป็นผู้ช่วยอาจารย์เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย การที่เขาต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ทำให้เขาเรียนรู้เรื่องการจัดการการเงิน และการใช้ชีวิตอย่างประหยัดมากขึ้น หลังจากที่ดรนิเวศน์นะคะ กลับมาจากการศึกษาต่อ เขาก็ได้เข้าทำงานในสถาบันการเงินใหญ่ๆในประเทศไทย เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเขาได้พบกับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ซึ่งทำให้เขานะคะต้องสูญเสียงานและชีวิตต้องพลิกผัน ในช่วงเวลาที่ดรนิเวศน์ตกงานนะคะ เขายังมีภาระครอบครัวที่ต้องดูแล ทั้งภรรยาและลูกของเขาที่ในขณะนั้นนะคะ ลูกของเขากำลังศึกษาอยู่ทำให้เขาตัดสินใจนำเงินที่สะสมไว้ไปลงทุนในตลาดหุ้นไทย ที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ทั้งนี้เขาเลือกลงทุนในหุ้นที่ราคาตกต่ำมาก แต่พื้นฐานทางธุรกิจยังแข็งแกร่ง และสามารถจ่ายเงินปันผลได้ ซึ่งเป็นหลักการที่เขาเชื่อมั่นในแนวทางการลงทุนแบบเน้นคุณค่าดรนิเวศน์นะคะ เป็นหนึ่งในบุคคลแรกๆเลยที่นำแนวคิดการลงทุนแบบเน้นคุณค่ามาเผยแพร่ในประเทศไทย โดยการลงทุนในหุ้นนั้นไม่ใช่แค่การซื้อและขายเพื่อทำกำไรระยะสั้น แต่คือการมองหาหุ้นที่มีมูลค่าหรือพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และซื้อมาถือจนกว่ามูลค่าของหุ้นนะคะ จะสะท้อนถึงศักยภาพที่แท้จริงของบริษัทในการลงทุนในแต่ละครั้ง ดรนิเวศน์มักจะเลือกหุ้นที่เขาเข้าใจในธุรกิจนั้นเป็นอย่างดี และเขานะคะจะไม่สนใจในหุ้นที่เขาไม่เข้าใจ หรือหุ้นที่เขาไม่สามารถวิเคราะห์พื้นฐานของบริษัทได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในบทเรียนสำคัญที่เขามักจะบอกไว้อยู่เสมอ การลงทุนในวิกฤตเศรษฐกิจนั้นนะคะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในการลงทุนของดรนิเวศน์ เมื่อเวลาผ่านไป พอร์ตการลงทุนของเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว และในปัจจุบันนะคะ มูลค่าพอร์ตการลงทุนของเขาก็มีมูลค่าหลายพันล้านบาท ซึ่งหุ้นที่ดรนิเวศน์และครอบครัวถือ อัปเดตข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อันดับที่หนึ่ง ซี พี ออ จำนวน สี่สิบห้า ล้านหุ้น มูลค่ารวมกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับที่สอง ทุนธนชาต จำนวน สามสิบ ล้านหุ้น มูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับที่สาม บี ซี พี จี จำนวน สิบสามจุดห้า ล้านหุ้น มูลค่ารวมกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท อันดับที่สี่ Quality House จำนวน สี่ร้อย ล้านหุ้น มูลค่ารวมกว่า หกร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับที่ห้า บางจากคอร์ปอเรชั่น จำนวน สิบ ล้านหุ้น มูลค่ารวมกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท และอันดับที่หก แม็กกรุ๊ป จำนวน สิบ ล้านหุ้น มูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท รวมมูลค่าเงินลงทุนในหุ้นทั้งหมดนะคะ มากกว่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท จากรายชื่อหุ้นที่ดรนิเวศน์และครอบครัวถืออยู่ในปัจจุบัน ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเขาและครอบครัวได้เงินปันผลรวมกันมากกว่า สามร้อย ล้านบาท หรือเฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว ดรนิเวศน์นะคะ เคยกล่าวไว้ว่าการลงทุนในหุ้นไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือการเสี่ยงดวง แต่คือการเลือกซื้อหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีในราคาที่ไม่แพงเกินไปการลงทุนแบบเน้นคุณค่า จึงเป็นการลงทุนที่ใช้การวิเคราะห์และการศึกษาที่ลึกซึ้ง เพื่อที่เราจะสามารถเลือกลงทุนในหุ้นได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่ทำให้ดรนิเวศน์ประสบความสำเร็จคือการเลือกลงทุนในหุ้นที่เขาเข้าใจ และมีศักยภาพในการเติบโตระยะยาว อีกทั้งเขายังยึดมั่นในหลักการ และไม่ย่อท้อแม้ว่าจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและสุดท้ายเขายังเตือนอยู่เสมอว่าการลงทุนในหุ้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องรวยเร็ว แต่คือการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน กับเรื่องราวของดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างของคนที่เริ่มต้นจากชีวิตที่ยากจนและไม่มั่นคง แต่ด้วยความที่เขานะคะ ไม่ละทิ้งการศึกษา มีความมุ่งมั่นพยายาม หาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอ และลงทุนอย่างมีหลักการ ทำให้เขาสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ ในวงการการเงินและการลงทุนของไทย เรื่องราวของเขานะคะ ไม่เพียงแค่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาค้นคว้า แต่ยังชี้ให้เห็นว่าการลงทุนที่ดีต้องยึดมั่นในหลักการ และมีระเบียบวินัย ไม่หลงไปกับการเก็งกำไรหรือความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ